หลังจากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธได้สละสรีระสังขารให้มาเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วทำให้นักศึกษาแพทย์เหล่านี้ได้ศึกษากันและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพุทธศาสนิกชน จากพินัยกรรมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่มอบสรีระสังขารให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะแพทยศาสตร์เพื่อที่มาเป็นอาจารย์ใหญ่ทำให้ทางคณะได้จัดเตรียมความพร้อมและอธิบายขั้นตอนการดองสรีระสังขารให้ทีมข่าวได้ฟัง
สำหรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณนี่เราจะแยกต่างหากนะครับ เราจะทำโลงสเตนเลสพิเศษให้ ซึ่งทางบริษัทก็จะเข้ามาพบตอนบ่ายนี้นะฮะว่ารูปแบบไหนเราจะกะว่าจะทำให้ดีที่สุดและดูให้สมเกียรติท่านมากที่สุด จะคิดว่าเป็นการดองลักษณะ ท่านสำหรับท่านเฉพาะ เพียงเพียงองค์เดียวนะฮะแยกต่างหาก แล้วก็ดองเดี่ยวประมาณสักหนึ่งปีครับแล้วเราค่อยมาทำพิธีขอขมาเพื่อที่จะได้ชำแหละศึกษาตามเจตนารมณ์ท่านไว้ ผู้ที่จะชำแหละร่างนี้เท่าที่ทราบจากนโยบายหัวหน้าภาคคงจะเป็นระดับอาจารย์ชำแหละให้นะครับ เพื่อว่าในตำแหน่ง ทุกอย่างเกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์เส้นประสาทเอ็นกล้ามเนื้อข้อต่ออะไรทุกอย่างเนี่ยไม่ควรจะชำรุดเสียหายง่ายๆคือควรจะต้องดูดีที่สุดเพื่อเป็นการดูดูเท่านั้นนะ
ต่อมาตัวแทนบริษัทกนก Thai กรุ๊ปได้เดินทางเข้ามาพบหัวหน้าภาควิชากายวิภาคศาสตร์พร้อมด้วยแบบแปลนอ่างดองสรีระสังขารหลวงพ่อคูณมีขนาดกว้าง หกสิบ เซนติเมตร สูง หกสิบห้า เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ทำขึ้นจากสแตนเลส และไม่คิดค่าใช้จ่ายใดในการทำอ่างดองนี้ ทีมข่าวได้สอบถามความรู้สึกนักศึกษาภาควิชากายวิภาคหลังจากที่จะมีอาจารย์ใหญ่เป็นหลวงพ่อคูณ
ก็หนูก็รู้สึกนะคะว่าเป็นบุญเป็นเกียรติของหนูอย่างมากเลยค่ะที่แบบ หลวงพ่อท่านได้สละสรีระของท่านมาให้พวกหนูได้ศึกษาเป็นเกียรติอย่างสูงสุดเลยค่ะ
พอรู้ว่าท่านจะสละสรีระสังขารของท่านเนี่ยให้คณะมาศึกษาแล้วเราเองก็อยู่ที่นี่ก็เรียนกับครูใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่าเอ่อตื้นตันใจแล้วรู้สึกว่าเราจะต้องแบบ ตั้งใจเรียนให้แบบให้ดีเพื่อที่จะแบบได้กลับมาทำประโยชน์ให้สมกับที่ท่านเนี่ยสละสรีระสังขารของท่านมาให้เราศึกษาค่ะ
การบริจาคร่างกายนั้นเป็นมหาบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งตัวหลวงพ่อคูณเองได้กระทำเป็นแบบอย่างถือเป็นความเมตตาอย่างไม่สิ้นสุด จากอรหันต์แห่งที่ราบสูงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เกรียงไกรสิริปัญญาถ่ายภาพกนพลบุ่งหวายทีมข่าวนิวทีวีรายงาน